พี่น้อง พี่น้อง ข่อยว่าข่อยสิเมือ เบิ่งดู ข่อยสิเอาได้จังใดนี่ ป๊าด งาม งาม งามจ้ะ งาม เบิ่งดู สองดอก ข่อยว่าข่อยสิเมือแล้วเด้นี่ พี่ โอ้ พี่ เอ๊ะ โอ้ย ซอหนึ่งดอก โอ้ ดอกงามๆ เด้อจ้ะ ไปต่อนะจ๊ะเนาะ พุ้น เขากำลังเกิดนะจ๊ะ พี่ พี่ดอกหนึ่งจ้ะ โพดจ้า มาเช้าคือเก่า ได้ยินเสียงกวางมันแล่นบ่จ้ะ เบิ่งดู อุ้ย ดอกนี่คืองามแท้ เจ้าคืองามแท้ละล่ะ เอาใส่ตะกร้าเนาะ ได้แล้วสองดอก พี้ดอกหนึ่งจ้ะทุกคนจ้า พี่แบมก็สิสวยเลือกได้อีกแล้วเด้นี่ อันนี้กินพี่แบมสิเอาบ่เนี่ย เอามันอยู่เนาะ อุ้ย เบิ่งดู บ่ได้ใส่ถุงมือเด้อจ้ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เบิ่งดู หนึ่งดอก สองดอก ถ้ามามื้อแลงนี่สิสวยหรูเลยเนี่ย เขากำลังเกิดจ้ะทุกคน เบิ่งดู กำลังตะมุตะมิพุ้น โอ้ย อยากฮ้องกรี๊ดกลางป่าเด้ เบิ่งดูจ้ะ พุ้น เบิ่งเด้อ พี่แบมสิเก็บเอาเด้อ บัดนี้ เก็บให้เบิ่ง หนึ่งดอก สองดอก โอ้ย ดอกที่สาม ดอกที่สี่ พุ้น โอ้ย มากะฟ้าวเนาะ มากะมาฟ้าวๆ เนาะจ้ะทุกคนจ๋า มันสิไปเก็บซุมนั่นต่อ เนี่ย หม่องนี้เด้อจ้ะเนี่ย เบิ่งดู กล้องกะสั่นเด้อจ้ะ เพราะว่าบ่มีคนถือกล้องให้ เอามันหมดแล้วเนาะ เขากำลังงามๆ พุ้น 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 สวยเลือกได้อีกแล้วพี่แบม พุ้น เฮ้ เบิ่งทุกคนจ๋า เบิ่งกำลังตูม โอ้ย เบิ่ง หลายแฮงเด้อป่านี่ โอ้ย หม่องเดียวสามสี่ดอก พุ้นพี่ พี่ กำลังขึ้น เบิ่ง โอ้ย พี่อ้วนตึงนี่ มา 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 กำลังขึ้น เดี๋ยวมื้อแลงมาอีกจ้ะ มื้อแลง เบิ่งดู โอ้ย ถือไปบ่ได้ เดี๋ยวเอาตะกร้ามาใส่ได้ปะเนี่ย เบิ่งกำลังขึ้น กำลังจ่อตะมุติมิ เบิ่งดูทุกคนจ๋า กล้องพี่แบมเนาะ โอ้ย กล้องมันก็เสียนี่แน่เนาะ ทนเบิ่งเอาเด้อจ้ะ เพราะมันหลายแฮง เบิ่งดู มาผู้เดียว เสียงฟ้าหรือเสียงกวาง หรือเสียงเครื่องบิน พี่ พี่ เนี่ย เขากำลังจ่อเนี่ย บ่เอาเขาเด้อ ไปสิพาไปหม่องใหม่เนาะจ้ะเนาะ ป๊าด เจ๊จังเป็นตาฮักตาแพงแต่เนี่ย เฮ็ดเอาต่ออยู่ อุ้ย ไปต่อจ้ะ วิ ทุกคนจ๋า เบิ่ง เบิ่งดู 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 ดู เบิ่งดู ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง โอ้ย คนจ๋า เบิ่งดู อุ้ย งาม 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 จังงามแฮงเลย พี่ดอกหนึ่งจ้ะทุกคนจ๋า พี่ ข่อยเอาเมือบ่หมดดอกเนี่ย แต่ข่อยกะสิมามื้อแลงอีกเนี่ย เบิ่งดู โอ้ย โอ้ย โชคดีเนาะจ้ะเนาะ ที่แวะป่านี่ ตอนแรกว่าสิบ่แวะ สิไปป่าใหญ่ ย้านเขาบ่มี ไป ทุกคน แบมสิย่าง พาย่างไปทางพุ้น พี้ดอกหนึ่งทุกคน แต่หนอนมันกิน เอ้ย ทากมันกิน สิเอาบ่ เอาอยู่เนาะ เอาไปเป็นหมู่กัน ดีกว่าปล่อยให้มันกินเอง พี้ทุกคนจ๋า เบิ่งดู โอ้ย เบิ่ง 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 เดี๋ยวจะงามแฮงจ้ะทุกคน อันนี้เอาให้เขาเกิดมื้ออื่นเนาะ เอาอยู่จ้ะ เอาอยู่ บ่ได้ใส่ถุงมือมา นะจ๊ะเนาะ ไป บ่ได้ย่างเข้าไปข้างในเด้นี่ สิเมือแล้ว เพราะว่าบ่ได้คิดจะมาเอาหลายจ้ะ คนอื่นเขาเอาไปกินนำแน่เนาะ ดอกนี้แม่ พี่คือมางามแท้ พี่น้อง พี่น้อง ข่อยว่าข่อยสิเมือเบิ่งดู ข่อยสิเอาได้จังใดนี่ ป๊าด งาม งาม งามจ้ะ งาม เบิ่งดู สองดอก ข่อยว่าข่อยสิเมือแล้วเด้นี่ สิไปทันงานบ่นี่ พี่ โอ้ พี่ เอ๊ะ โอ้ย ทุกคนจ๋า มื้อนี้ก็ได้ส่ำนี่แหละจ้า เดี๋ยวพี่แบมสิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าเด้อ ไปเฮ็ดงานเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงสิมาใหม่ ถ้าบ่มีคนมาเก็บ ถ้ามีคนมาเก็บส่ำนี่พี่แบมก็กินได้หลายมื้ออยู่จ้ะ จะเอาไปฝากลูกสะใภ้ ลูกสะใภ้กำลังท้อง มักกินเห็ดหลาย แม่ก็เลยอยากมาเก็บเห็ด เขามักกินแกงเห็ดนี่จ้ะ เขาก็แกงกินเองเขาแล้วเนาะ ลาทุกคนไปก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวมื้อหลังสิพามาเก็บเห็ดใหม่เนาะ ไปเฮ็ดงานก่อน ถ้าบ่เฮ็ดงานสิพาเข้าป่าเบิดมื้อละจ้า แต่ก็เอาเงินก่อนเนาะ เงินสำคัญกว่าเห็ดอยู่เนาะ เห็ดกะยาก เงินกะสำคัญเนาะจ้ะเนาะ ไปก่อนเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งดูจ้ะ